นะคะก็จะมา รีวิว LPS ตัวใหม่นะคะที่เพิ่งซื้อมานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ เราอ่านได้แค่นามสกุลของมันนะคะก็คือปาร์ตี้ปาร์ตี้อ่านง่ายอันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่านเป็นตรงเนี้ยปาร์ตี้เพราะคำศัพท์เด็กๆเรามีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าปาร์ตี้ โอเค ก็จะมีโทรโข่งมาให้นะคะ ก็จะเป็นตัวนก เราจะมาแกะกันเลยราคา175แล้วก็เป็นแผ่นเนี้ยแบบอย่างเงี้ยสีลาย ก็ไม่ต้องมายับเป็นยับเหมือนกัน เดี๋ยว โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะยางข้างหน้ากันเลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผม คือว่ามันจะต้อง ต้องตัดตรงนี้ ใช่ใช่ต้องตัดตรงนี้อ่ะฮะ เอาล่ะ โอเคนะ เราจะตัดละหวังว่าคงไม่โดนตัวเจ้านกน้อย เฮ้ยโดนนะอ้าย โอ้ยโดนด้วยแค่นิดเดียว โอเคค่ะอ้าวโทรโข่งหายเอ้ยอยู่นี่นะคะ นี่น่ารักมากน่ารักมากเลยใช่ไหมปาร์ตี้ชื่อว่าปาร์ตี้ตั้งชื่อให้ชื่อว่าปาร์ตี้ละกันเพราะว่า เอ้ยมันไม่อยู่ละมันตายไปละมันไม่อยู่ละ ตรงไหนอะ เอ้ยตรงไหนอะ เนี่ยที่ตรงเนี้ยมันตั้งให้นะคะคำว่าปาร์ตี้ก็คือชื่อมันอยู่แล้วนะคะชื่อว่าปาร์ตี้โอเค ก็ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะเพราะว่าเราเห็นภาพข้างหลังมันนะคะ เดี๋ยวนะ ต้องเอานี้ออก นี่ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ โอเคเคลียร์เสร็จแล้วก็เนี่ยมันยังไงกันนะมันต้อง ใส่มาอย่างนี้ ใช่ไหม น่าจะใช่ใช่ปะ ใช่ ใช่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 แล้วก็พูดไป อะไรอย่างนั้นนะคะ โอเควันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกับเจ้าปาร์ตี้น้อยคือนกแก้วน้อยของเรานะคะบ๊ายบาย